เรียกว่าทำเอาสาวปูมัณฑนาออกอาการเดือดจัดครับหลังจากที่ทนายตุ๋ยออกมาโพสต์ภาพ เอ ไอ ซึ่งภาพภาพนี้ก็มีภาพพี่หนุ่มกรรชัยกับสาวปูมัณฑนาถ่ายรูปคู่กันในสตูดิโอซึ่งภายหลังการโพสต์ก็มีหลายคนออกมาแสดงความเห็นมากมายเรื่องราวเดือดๆมันเริ่มต้นขึ้นนะครับจากที่ทนายตุ๋ยวิภาสอภานนท์ครับออกมาโพสต์ภาพ เอ ไอ ที่มีพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยกับสาวปูมัณฑนาถ่ายคู่กันในสตูพร้อมบอกว่าภาพนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับซึ่งต่อมาทนายยังออกมาโพสต์อีกว่าเชิญพองขนให้เต็มคราบความสะใจที่หอมหวานที่สุดคือการนั่งดูคนที่เคยดูถูกเราพังทลายด้วยน้ำมือตัวเองแฮชแท็กมึงลองฟัง หลังจากนั้นไม่นานครับสาวปูก็ออกมาโพสต์ว่าเขาจะคืนดีกันไอตัวเฮียจอมเสี่ยมก็ให้เขาตีกันคงกลัวตกงานไม่มีที่ให้เกาะต่อมาโพสต์อีกว่าไอ้ทนวยปลายแถวรับงานเหมาสติแตกต้องรีบทำคะแนนเพราะกลัวพ่อถีบหัวส่งปากกัดตีนถีบดันดนทั้งผลักทั้งดันกว่าจะได้ขึ้นแท่นเดี๋ยวมึงได้ลงอย่างหมาแฮชแท็กชอบดีนักไม่รู้จักหน้าที่ไอ้จมูกหมู ขณะเดียวกันสาวปูยังออกมาโพสต์ร่ายยาวโดยบอกว่าถึงอีซอขยี้ข่าวคุณหนุ่มกรรชัยโหนกระแสและบรรดาติ่งทั้งหลายการที่คุณและบรรดาติ่งทั้งหลายมาว่าดิฉันว่าเมื่อไหร่จะใช้หนี้นั้นมันบ่งบอกถึงว่าพวกคุณไม่รู้ข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายในคดีและไม่รู้สิทธิต่างๆทางด้านกฎหมายแล้วยังอวดฉลาดอวดรู้ดูหมิ่นผู้อื่นพวกคุณรู้หรือไม่ว่าดอกเบี้ยเกินอัตรากว่าที่กฎหมายกำหนดสูงขนาดนี้หรืออาจจะสูงเทียบเท่าแก๊งเงินกู้นอกระบบกฎหมายอาญาเขาไม่คุ้มครองเจ้าหน้าที่ของรัฐมีหน้าที่ต้องป้องกันและปราบปรามเพราะเป็นการสร้างความเสียหายให้แก่สังคมโดยส่วนรวมการที่คุณออกมาพูดเช่นนี้อาจมีผลเท่ากับพวกคุณสนับสนุนการเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรากว่าที่กฎหมายกำหนดซึ่งเป็นความผิดอาญาแผ่นดินไม่สามารถยอมความกันได้ดังนั้นจึงมาแจ้งความร้องทุกข์หรือฟ้องดิฉันเป็นคดีอาญาไม่ได้หากฝืนแจ้งความร้องทุกข์หรือฟ้องคดีไปพนักงานสอบสวนหรือพนักงานอัยการหรือศาลเขาก็ต้องมีคำสั่งไม่ฟ้องหรือพิพากษายกฟ้องแล้วแต่กรณีเพราะข้อเท็จจริงในคดีนี้มันชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามีดอกเบี้ยเกินอัตรากว่าที่กฎหมายกำหนดจริงให้ผู้มีสิทธิ์ขอดูในสำนวนได้เลยและที่สำคัญคดีนี้มีการฟ้องคดีดิฉันเป็นคดีแพ่งด้วยจึงต้องรอการพิจารณาพิพากษาของศาลโดยการนำดอกเบี้ยเกินอัตรากว่าที่กฎหมายกำหนดมาหักลบกับเงินต้นหรือตามที่ศาลเห็นสมควรก่อนดิฉันจึงมีสิทธิ์หรือสามารถที่จะรอให้ศาลพิจารณาในส่วนของยอดหนี้ที่แท้จริงและรอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือมีคำสั่งให้ชำระหนี้ในยอดหนี้จำนวนเท่าใดก่อนแล้วถึงจะชำระหนี้เหมือนอย่างบุคคลทั่วๆไป ที่ได้ถูกฟ้องเป็นคดีแพ่งให้ชำระหนี้ต่างๆได้นอกจากนั้นคู่กรณีที่ฟ้องยังสามารถเรียกดอกเบี้ยตามกฎหมายนับตั้งแต่วันผิดนัดหรือนับแต่วันฟ้องคดีจนถึงวันชำระเสร็จตามคำพิพากษาได้อยู่แล้วสรุปง่ายๆคดีนี้มันมีข้อโต้แย้งกันในส่วนของยอดหนี้ที่แท้จริงว่ามีอยู่จำนวนเท่าใดและต้องนำดอกเบี้ยเกินอัตรากว่าที่กฎหมายกำหนดมาหักลบกับเงินต้นจำนวนเท่าใดหรือตามที่ศาลเห็นสมควรดิฉันจึงมีสิทธิ์หรือสามารถที่จะรอคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลให้ชำระหนี้ในยอดหนี้จำนวนเท่าใดและอัตราดอกเบี้ยนับแต่วันผิดนัดหรือวันฟ้องจำนวนเท่าใดได้มิใช่ว่าเมื่อศาลมีคำสั่งพิพากษาหรือคำสั่งให้ดิฉันชำระหนี้แล้วดิฉันไม่ชำระโดยไม่มีเหตุผลอันควรแบบนี้มาต่อว่าดิฉันดิฉันก็น้อมรับดิฉันเชื่อว่ายังมีบุคคลในสังคมอีกจำนวนมากที่เป็นหนี้และใช้สิทธิตามกฎหมายต่อสู้คดีแบบดิฉันเพื่อความถูกต้องและขอให้ศาลได้ตรวจสอบถึงมูลหนี้ที่แท้จริงก่อนชำระหนี้ อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชมเราแอบเห็นทนายตุ๋ยนะครับออกมาแชร์ข้อความของเพจมึงลองฟังที่เขียนเอาไว้ว่าคืนเงินเขาก่อนค่อยมาสอนคนอื่นใช้ชีวิตสังคมสมัยนี้มันกลับตาลปัตรคนทวงอายกว่าคนยืมเห็นในโซเชียลลงสตอรี่กินโอมากาเสะเที่ยวที่หรูแต่พอถึงกำหนดคืนเงินทักไปเงียบกริบอ้างสารพัดคำว่าเจริญมันไม่ได้วัดกันที่ภาพลักษณ์ภายนอกที่คุณพยายามสร้างแต่มันวัดกันที่ความรับผิดชอบพื้นฐานของความเป็นคนอย่าหลอกตัวเองว่ากำลังสร้างตัวถ้าเบื้องหลังยังเหยียบหัวคนที่ให้โอกาสคุณอยู่มันดูตลกและน่าสมเพชในสายตาคนจริงผู้หญิงที่แพงจริงคือผู้หญิงที่ยืนได้ด้วยเงินตัวเองบริหารจัดการชีวิตตัวเองได้โดยไม่สร้างภาระให้ใครศักดิ์ศรีเป็นของแพงและมันสร้างไม่ได้ด้วยเงินที่โกงเข้ามาเอาเป็นว่านะครับติดตามกันต่อไปครับว่าหลังจากนี้สาวปูมัณฑนาจะออกมาเคลื่อนไหวอะไรอีกหรือไม่แล้วถ้าออกมาจะดุเด็ดเผ็ดมันแค่ไหนต้องรอติดตามกันครับ